แมท ภีรนีย์เคลื่อนไหวแล้ว หลังหลายคนสงสัยสงกรานต์ป่วยเข้าโรงพยาบาลหายไปไหน จากกรณีที่หลายๆคนนั้นเกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์ หลังจากได้ออกมาอัปเดตสตอรี่อินสตาแกรมแบบรัวๆ โดยทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์นั้นก็ได้อยู่ในชุดของผู้ป่วยโรงพยาบาลและใบหน้านั้นช้ำอีกด้วย ทั้งยังมีการเจาะที่คอโดยเจ้าตัวนั้นได้โพสต์ว่านอน ไอ ซี ยู นานถึง เจ็ด วัน และก่อนหน้านี้ทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์นั้นก็ได้โพสต์การ์ดที่ทางด้านลูกสาวน้องปีใหม่นั้นได้ส่งมาให้โดยภายในนั้นมีข้อความบอกว่าขอให้คุณพ่อหายไวๆสู้ๆเป็นกำลังใจให้คุณพ่อพร้อมกับวาดรูปให้กับคุณพ่อแต่ก็ทำเอาสะดุดตาตรงท้ายการ์ดดังกล่าวแอฟ ทักษอรได้ส่งข้อความถึงอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์โดยข้อความเขียนเอาไว้ว่าหายเร็วๆนะคะแอฟเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักถึงแม้ว่าจะเลิกลากันไปนานแล้วก็ตาม และล่าสุดก็ได้มีรายงานสาเหตุของสงกรานต์ เตชะณรงค์ที่เข้าโรงพยาบาลโดยทางด้านสงกรานต์นั้นเกิดอุบัติเหตุขณะที่ปั่นจักรยานไปชนท้ายกับรถที่เขาใหญ่จนได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำส่งที่โรงพยาบาลศิริราชได้นอนรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู นานถึง เจ็ด วันเนื่องจากซี่โครงหักทิ่มปอดทะลุแต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว สุดก็ทำเอาหลายๆคนนั้นแอบสงสัยว่าแมท ภีรนีย์นั้นหายไปไหนสงกรานต์ป่วยเข้าโรงพยาบาลซึ่งงานนี้แมท ภีรนีย์ก็ได้เคลื่อนไหวแล้วโดยได้ออกมาโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมซึ่งเป็นรูปวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาจากตึกของโรงพยาบาลศิริราชพร้อมข้อความลมหนาวเดือนเมษาที่เขาว่าเป็นยังไงอยากสัมผัสบ้างซึ่งงานนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าแมท ภีรนีย์นั้นดูแลหนุ่มสงกรานต์อยู่ไม่ห่างเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ